โรยไปค่ะ โรยไปค่ะ เราเจียวเอง เราจะใส่แค่ไหนก็ได้ ว้าว โรยไปเลยค่ะ ดุยเลยค่ะ พริกจี่ค่ะ ว้าย ถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดค่ะแต่แซ่บ ตีนไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ โลกหมุนรอบเธอนะจ๊ะ วันนี้มาพบกับกิ๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้อยากทานก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เป็นเส้นมาม่าแบบเผ็ดๆร้อนๆเลย แล้วก็วันนี้หมึกสายนะคะ กิ๊บเอาไปตุ๋นรวมกับ น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ สีเขาก็เลยเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาทานกันเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ก็จะมีผักกาดผักบุ้งนะคะกะหล่ำปี แล้วก็มีแบบว่าตีนไก่ด้วยเปื่อยๆเลยค่ะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอแบบ ซิมแคบหมูที่ตัวเองเจียวเองก่อนนะคะ น่าจะกรอบแบบฟันหลุดไปเลยเดี๋ยวซิมให้ดูค่ะ กรอบแบบ สะท้านมาก เรามาลองปรุงกันเลยค่ะ ทานเผ็ดนะคะ ก็จะมี พริกเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ก็ มีพริกที่แบบ ทำไว้เนาะ ว้าว เยอะไปเปล่า ช้อนหนึ่งเลยนะคะ มัวแต่มอง แล้วก็ใส่ผงมาม่าไปด้วย เพิ่มความแบบ ผมเราเยอะไง ถ้าผมเราเยอะเราก็จะกินแบบชูรสเยอะเนาะ เกี่ยวไหม รู้สึกว่าทานผงชูรสอะ ผมกิ๊บว่าร่วงนะ แต่ปกติก็คือร่วงอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เปรี้ยวๆไปหน่อยหนึ่งนะคะ เริ่มทานกันเลยค่ะ นัวมาก กลัวไม่เผ็ดจ้าพริกไปประมาณ 5-6 ช้อน เสียงกรอบแบบ เสาบ้านสะเทือนไปแล้วค่ะ หมึกสายค่ะ กรอบค่ะเพราะว่าตุ๋น ละลายในปากเลยค่ะ กากหมูเจียวร้อนๆเมื่อเช้าร้อนตอนนี้ก็คือน้ำเข้าเนื้อเข้าเส้นแล้วนะคะ กรอบไม่เหนียว แบบ ฟันไม่แตกอะค่ะ หมูแพงนะคะกากหมูก็แบบ เจียวออกมาแล้วได้หมูนิดเดียวเองเข้าใจร้านก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ อุปกรณ์เอย ค่าแก๊สเอยแล้วก็วัตถุดิบเอยอย่างเงี้ย คือ ของแพงทุกอย่าง พริกจี่ค่ะ เดี๋ยวหาว่าไม่กินจริงเนาะ กลืนไปแล้วนะคะ ขออนุญาต กินก๋วยเตี๋ยวหน้าร้อนก็จะมีเหงื่อนิดหน่อยแล้วก็ น้ำมูกมาแน่ค่ะ เป็นเรื่องปกติเนาะ แล้วก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ มันจะมีแคบหมู มันจะมีเส้น มันก็จะเคี้ยวแบบแจ๊บจับแจ๊บจับเสียงดังอย่างเงี้ย หมูก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สะใจมากเผ็ด รสชาติคือร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ค่ะ นัว ตีนไก่เปื่อย หนูมาเพิ่มเส้นเองนะคะ 2มาม่า2ซอง
แล้วเมื่อกี้หนูกินพริกไปแล้ว4เม็ด ในไม้เสียบเนี้ยหมดแล้วนะคะ ไม่มีการแอบซ่อนที่ไหน คลิปตัด คือคลิปตัดค่ะ หนูก็เลยอ่ะไปจี่มาใหม่ละกัน เดี๋ยวหาว่าแบบกินพริกไม่หมด จริงๆเราเป็นคนที่กินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ เราก็นั่งกินไปโดยที่แบบไม่ได้มองกล้องอะ <laughs> คลิปตัด <laughs> ก็คือกินได้ไม่เผ็ดนะคะ คือทานได้ ถ้าทั้งหมดถ้ากิน4เม็ดนี้คือเป็น10กินทานติดกันได้เนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ไปจี่มาใหม่ อันนี้มีแจ่วปลาร้านะคะ แจ่วปลาร้าก็แบบไม่ใช่แจ่วปลาร้า เขาเรียกว่าอะไรนะ แจ่วบองทรงเครื่อง หนูไม่รู้ภาคอีสานเรียกว่าอะไรนะคะ บ้านเราเรียกว่าแจ่วบองทรงเครื่องนะคะ อันนี้แบบสุก นะคะ นี่ อันนี้ของจ่าวิรัตนะคะ อร่อยมาก หนูแบบนิดเดียวพอเนาะ เพราะว่า หนูทานมากไม่ได้นะคะวันนี้ ประมาณนี้นะคะ หนูหวังว่าคลิปจะไม่ตัดนะคะ มาจุ่มไปหน่อย
เราไม่ได้มากินโชว์อะไรนะ หนูกินได้ ไม่ใช่แบบว่าเป็นคอนเทนต์เนาะ
วันนี้เป็นมาม่าถาดตีนไก่นะคะ เป็นน่องไก่ด้วยนะคะ ไปซื้อมาเนาะ ทานหมดแล้วนะคะ เป็นมาม่า2ซองน่าจะเป็น มาม่าถาดตีนไก่ที่กิ๊บกินเยอะที่สุดในชีวิต ก็ว่าได้ว่าซ่าน แล้วก็มีผักแล้วก็มีแรดิชนะคะ ช่วงนี้ฮิตกินแรดิชเพราะว่ารู้สึกว่าอร่อยนะคะ ผักวันนี้ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร แล้วก็กินแคบหมูที่ทำเองเนาะ แล้วก็กินกับปลาร้าบอง อันนี้ไปซื้อมานะคะ อร่อยมากของจาวิรัตค่ะ ก็วันนี้กิฟก็ฝากพี่ๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงที่บ้านก็น้ำยุบ แล้วก็มีฝนตกด้วย แล้วก็ตอนนี้อากาศหนาวนะคะ ฝากพี่ๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ท่านที่อยู่จังหวัดไหนที่น้ำยังไม่ลดก็ขอให้น้ำลดเร็วๆนะคะ ฝากช่องเล็กๆของกิฟนะคะ ยังไงก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเพราะว่ากิฟมันตัดบ่อยนะคะ ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ